คำเตือนสติศิษย์ผู้ออกแสวงหาวิเวก เมื่อมีศิษย์รูปใดไปอำลาท่านเพื่อออกแสวงหาที่วิเวกบำเพ็ญสมณธรรม ท่านย่อมตักเตือนศิษย์รูปนั้นให้ยึดเอาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับเสมอ แล้วเล่าเรื่องที่ท่านเคยเป็นมา แล้วให้ฟังว่า เมื่อคราวแสวงหาวิเวกเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ทางภาคเหนือ ได้ออกวิเวกไปองค์เดียว ถูกโลกธรรมกระทบกระทั่งนานาประการ พิจารณาอยู่3 วันจึงได้ความว่าต้องยกธงสามสี อุปมาด้วยธงแห่งสยามประเทศ แล้วมีพระบาลีซึ่งมิได้เคยสดับมาปรากฏขึ้นต่อไปว่า สุตาวโตจะโข ภิกขเว อสุตาวตา ปุถุชชะเนนาปิ ตัสสะสานุโรธา อัทวาวิโรธา เวทุปิตา ตถาคตัง คจะ ชะนะติ ภะวะวัง มูละกาโน ภะนะเต ภะคะวา ภะคะวัง เนตติกา ภะคะวัง ปฏิสสารนา สาธุวตะ ภะนะเต ภะคะวา เยวะปฏิภาตุ แล้วพิจารณาได้ความว่า ระหว่างพระอริยบุคคลผู้ได้สดับแล้ว กับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็ย่อมถูกโลกธรรมกระทบกระทั่งเช่นเดียวกัน แม้พระตถาคตก็ได้ถูกโลกธรรมกระทบกระทั่งมาแล้วแสนสาหัสในคราวทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา และการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนั้น พระองค์มิได้ตรัสสอนให้เอาพระสาวกองค์นั้นองค์นี้เป็นตัวอย่าง ตรัสสอนให้เอาพระองค์เองเป็นตัวอย่างเป็นเนติแบบฉบับ เป็นที่พึ่งเสมอด้วยชีวิต ดังนี้ สำเร็จปฏิสัมภิทานุศาสน์ ตามประวัติเบื้องต้นได้เล่าสุบินนิมิตของท่าน และการพิจารณาสุบินนิมิตของท่านได้ความว่า ท่านจะสำเร็จปฏิสัมภิทานุศาสน์ฉลาดรู้ในเทศนาวิธี และอุบายทรมาน แนะนำสั่งสอนสานุศิษย์ให้เข้าใจในพระธรรมวินัย และอุบายฝึกฝนจิตใจ แต่จะไม่ได้จตุปฏิสัมภิทาญาณดังนี้ คุณสมบัติส่วนนี้ย่อมประจักษ์ชัดแก่ศิษย์ทั้งหลายสมจริง อย่างที่ท่านพยากรณ์ไว้คือ ท่านฉลาดในเทศนาวิธี ท่านเคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า ท่านได้พยายามศึกษาสำเนียงวิธีเทศนาอันจะสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ฟังได้ความขึ้นว่า เทศนาวิธีต้องประกอบด้วย 1. อุเทศ คือกำหนดอุเทศก่อนหัวข้อธรรมที่พึงยกขึ้นแสดง วิธีกำหนดอุเทศนั้นคือทำความสงบใจหน่อยหนึ่ง ธรรมใดอันเหมาะแก่จริตนิสัยของผู้ฟัง ซึ่งมาคอยฟังในขณะนั้น ธรรมนั้นจะผุดขึ้น ต้องเอาธรรมนั้นมาเป็นอุเทศ ถ้าเป็นภาษาไทยต้องแปลเป็นบาลีก่อน 2. นิเทศ คือเนื้อความเพื่ออธิบายความของอุเทศนั้นให้กว้างขวางออกไปตามสมควร เมื่อเนื้อความปรากฏขึ้นในขณะนั้นแจ่มแจ้งแก่ใจอย่างไรต้องแสดงอย่างนั้น 3. ปฏินิเทศ คือ ใจความเพื่อย่อคำให้ผู้ฟังจำได้จะได้นำไปไตร่ตรองในภายหลัง เทศนาวิธีของท่านอาจารย์ย่อมเป็นไปตามหลักดังกล่าวนี้ บาลีอุเทศที่ท่านยกขึ้นมาแสดงบางประการท่านไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาก่อน ย่อมมาปรากฏขึ้นในเวลาแสดงธรรมนั่นเอง จึงสมกับคำว่า ปฏิสัมภิทานุศาสน์แท้ เป็นการแสดงธรรมด้วยปฏิญาณจริงๆ จึงถูกกับจริตอัธยาศัยของผู้ฟัง ยังผู้ฟังให้เกิดความสว่างแจ่มใสเบิกบานใจ และเกิดฉันทะในอันประพฤติปฏิบัติศีลธรรมยิ่งๆขึ้นไป สมด้วยคำชมของเจ้าพระคุณพระอุบาลี สิริจันทเถระจารย์ว่า ท่านมั่นแสดงธรรมด้วยมุตโตไทย เป็นมุตโตไทย ดังนี้ ซึ่งข้าพเจ้าเอามาเป็นชื่อธรรมกถาของท่านอาจารย์ที่พิมพ์นี้ ส่วนจตุปฏิสัมภิทาญาณนั้น ท่านว่าท่านจะไม่ได้สำเร็จ เพราะมิได้เปิดดูในตู้พระไตรปิฎก เมื่อสังเกตดูเทศนาโวหารของท่านแล้ว ก็จะเห็นจริงดังคำพยากรณ์ของท่าน เพราะปฏิสัมภิทาญาณมี 4 ประการคือ 1. ธรรมปฏิสัมภิทาญาณ ปรีชาแตกฉานในธรรมคือหัวข้อธรรมหรือหลักธรรมหรือเหตุปัจจัย 2. อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ปรีชาแตกฉานในอรรถะคือเนื้อความหรือคำอธิบายหรือผลประโยชน์ 3. นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปรีชาแตกฉานในภาษาที่ใช้พูดกัน ในหมู่ชนอันเป็นตันติภาษา โดยหลักก็คือรู้ภาษาบาลีอันเป็นแม่ภาษา และภาษาของตนอันจะใช้อธิบายธรรมในหมู่ชนนั้นๆ รู้คำสูงต่ำ หนักเบา และรู้ความหมายของคำนั้นๆชัดแจ้ง ฉลาดในการเลือกคำพูดมาใช้ประกอบกันเข้าเป็นประโยชน์ให้ได้ความกระทัดรัดและไพเราะสละสลวย เป็นสำนวนชาวเมืองไม่ระเคืองคายโสตของผู้ฟัง 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปรีชาแตกฉานในการกล่าวธรรมด้วยปฏิภาณฌาน มีไหวพริบทันคนในการโต้ตอบปัญหา มีปรีชาผ่องแผ้วแกล้วกล้าไม่ครั่นครามในท่ามกลางบริษัท อาจปริวัติเทศนาไปตามจริตอัธยาศัยด้วยเทศนานัยมีประการต่างๆได้ดี ปฏิสัมภิทาญาณ 4 ประการนี้ ต้องได้ครบบริบูรณ์ 4 ประการจึงจะเรียกว่าสำเร็จจตุปฏิสัมภิทาญาณ ถ้าได้แต่เพียงบางส่วนบางประการไม่เรียกว่าสำเร็จ แต่ถ้าได้ทั้ง 4 ประการนั้น หากแต่ไม่บริบูรณ์เป็นแต่เพียงอนุโลมก็เรียกว่าจตุปฏิสัมภิทานุโลมญาณ ท่านอาจารย์น่าจะได้ในข้อหลังนี้ จึงฉลาดในเทศนาวิธีและอุบายวิธี แนะนำสั่งสอนสานุศิษย์ดังกล่าวมาแล้ว ไตรวิธญาณ ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังว่า การกำหนดรู้อะไรต่างๆ เช่น จิต นิสัย วาสนา ของคนอื่น และเทวดาเป็นต้น ย่อมรู้ได้ด้วยอาการสามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ 1. เอกวิธัญญา กำหนดพิจารณากายนี้อันปรากฏชัด จิตวางอุคคหนิมิตรวมลงถึงฐีติจิตคือ จิตดวงเดิมพักอยู่พอประมาณ จิตถอยออกมาพักเพียงอุปจาระ ก็ทราบได้ว่าเหตุนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ 2. ทุวิธัญญา กำหนดพิจารณาเหมือนข้อหนึ่ง พอจิตถอยออกมาถึงอุปจาระ จะปรากฏนิมิตภาพเหตุการณ์นั้นๆขึ้น ต้องวางนิมิตนั้นเข้าจิตอีกครั้งหนึ่ง ครั้งถอยออกมาอีกก็ทราบเหตุการณ์นั้นๆได้ 3. ติวิธัญญา ปฏิบัติเหมือนในข้อหนึ่ง พอจิตถอยออกมาถึงขั้นอุปจาระ จะปรากฏนิมิตภาพเหตุการณ์ขึ้น ต้องวิตกถามเสียก่อน แล้วจึงวางนิมิตนั้น แล้วเข้าจิตอีก ถอยออกมาถึงขั้นอุปจาระก็จะทราบเหตุการณ์นั้นได้ ความรู้โดยอาการสามนี้ท่านอาจารย์ว่า จิตที่ยังเป็นขีติขณะ เป็นเอกัคคตามีอารมณ์เดียว มีแต่สติกับอุเบกขา จะทราบเหตุการณ์ไม่ได้ ต้องถอยจิตออกมาเพียงขั้นอุปจาระจึงมีกำลังรู้ได้ หากถอยออกมาถึงขั้นขณิกะหรือจิตธรรมดาก็ทราบเหตุการณ์ไม่ได้เหมือนกันเพราะกำลังอ่อนเกินไป ท่านอาจารย์อาศัยไตรวิธญาณนี้เป็นกำลังในการหยั่งรู้หยั่งเห็นรู้เหตุการณ์ต่างๆ ทั้งที่เป็นส่วนอดีตปัจจุบันอนาคต และกำหนดรู้จิตใจนิสัยวาสนาของศิษยานุศิษย์ พร้อมทั้งอุบายวิธีทรมานศิษยานุศิษย์ด้วยปรีชาญาณหยั่งรู้ โดยวิธีสามประการนี้จึงควรจะเป็นเนติของผู้จะเป็นครูอาจารย์ของผู้อื่นต่อไป